แตกรัวไปเลย เป็นไง เออ เป็นไง เป็นไง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาท มาดูรอบสุดท้ายกัน ยังไง เออ โหย ทั้งหมดได้ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูนาจะพาเพื่อนๆมาเล่น เอ่อ Cleocatra เป็นเกมของค่าย พี พี เนาะ อ่า เป็น เป็นแมว Cleocatra เนี่ย โอ้โห มา เรามาลองดูกันว่าวันนี้แมวเราจะแจกเราดีไหม หรือว่าแมวจะกำเกลือมาให้เรากิน เออ เนาะ อ่ะยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด แชร์แล้วก็ติดตามหนูนาด้วยแล้วกันนะ อ่า ไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มที่ ห้าสิบ หมุน เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห นึกว่าจะได้ กำลังจะบอกเลยว่าเริ่มที่ ห้าสิบ หมุน แล้วก็เบ็ดสิบบาท โอ้โห กำลังจะลุ้นเลย อือหือ ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะยังไง ยังไงเนี่ยไม่เข้าเลยเหรอ โอ้โห ทำท่าจะเข้าเมื่อกี้ อ่ะ มา ได้มาเจ็ดบาท โอ้โห อุ้ย ตัวคูณอย่างเยอะ แต่ว่าไม่มีตัวไหนเลย เนี่ย แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่มาคูณ เฮ้ย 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 ได้ไหม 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 อืม เอ้ย เอ้ย โอ้โห มันเลยไปอ่ะ มันเลยไปช่องนึงอ่ะ เสียดายมากเมื่อกี้ อ่ะ โอ้โห เซ็งเลย อ่า โอเค ดูกันต่อ เนี่ย มีแบบว่า วาย คูณสองนะ เนี่ย คูณสอง แต่มันไม่มีตัวต่อ ไม่มี ไม่มีอะไรให้เราเลยอ่ะ ยังไง โอ้โห แมว ยังไงแมวจะเกลือเกินไปแล้วนะ เออ งกมาก แมว Cleocatra ฉัน โอ้โห เนี่ย วาย คูณสามนะ แต่ไม่มีอะไรเลย เออ คูณสามแต่ไม่แตกอ่ะ เออ โอ้โห หมุนไปครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะเนี่ย เนี่ย เออ รอบนี้ครึ่งทางจริง โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยเพื่อนๆ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้เลย โอ้โห อืม ยังไง เราว่าเราก็มาแบบถูกจังหวะแล้วนะ มาช่วงเวลาถูกจังหวะแล้วนะ เฮ้ย แต่มันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่เข้าอ่ะ โอ้โห อะไรยังไง เนี่ย โอ้โห ตัวคูณมาแต่ได้ห้าบาทเงี้ย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวเลย ตายแล้วเนี่ย มีคูณสาม แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย โอ้ย ตาย แมว แมว อุ๊ย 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 มาอีกแล้ว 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 ได้เปล่า ได้เปล่า อื้อหือ ไม่มา มาไม่ถึง อุ้ย ตายละ สงสัยวันนี้ ได้หอบเกลือกลับบ้าน เป็นว่า <laughs> เป็นรถบรรทุกซะละมัง โอ้โห ดูสิเนี่ย เอ้ย ยังไง เออ ได้มาก็ หืม กระจ่อมกระแจ่มสองบาทงี้ เจ็ดบาทอย่างงี้ ได้มายังไม่ถึงยี่สิบบาทเลยเนี่ย หมุนไปตั้งห้าสิบ จะครบห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้โห ยังไง โอ้ย ตายแล้ว ไม่เข้าไม่อะไรเลย มีคูณก็ได้แค่เนี้ย หกบาท โอ้ย ตายตาย ตายตายรอบนี้ อืม เออ ได้มาสี่บาท โอ้ย อ่ะ รอบนี้เรากดหมุนเร็วไปเลย กดแค่สามสิบหมุนแล้วกัน ลองดูลองดูสักสามสิบหมุน ถ้าสามสิบหมุนรอบนี้ ไม่ได้ก็พอดีกว่า ได้ไม่ได้ก็พอแล้วเว้ย พอ พอกัน เออ โอ้โห กว่าแมวจะมาแต่ละที อ่ะ ได้สักทีเนาะ สี่ร้อยสิบสองบาท อ่ะ โอเค เออ มา สิบสี่บาท โอ้โห สิบสี่บาท จะคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย ได้เปล่า ได้เปล่า เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้มาว่ะ เฮ้ย โอ้โห รอบนี้มา ได้ไปก่อนรอบแรก ห้าสิบบาท อ่า ฟรีสปินแปดรอบ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ยังไง ยังไง โอ้โห ว้าว คูณได้เปล่า เออ คูณไปได้อีกสองบาท อ่ะ สะสม สะสม หูย รอบนี้คูณมา คูณมา เนี่ย เป็นไงล่ะ คูณมา สองร้อยสามสิบสองบาท เออ มันต้องได้อย่างนี้ดิ เออ นี่ได้คูณเพิ่มอีก ได้คูณเพิ่มอีก ได้มาอีก สามร้อยยี่สิบสามบาท โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ มา หือ คูณเพิ่มอีก คูณเพิ่มอีก รอบนี้ได้มาอีก สี่ร้อยสามบาท โอ้โห คูณยาวไป โอ้โห มา มา แตกรัว มา รัวไปดิ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แตกรัวไปเลย เป็นไง เออ เป็นไง เป็นไง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาท มาดูรอบสุดท้ายกัน ยังไง เออ โหย ทั้งหมดได้ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท อ่า โอเค เฮ้อ ได้สักทีเนาะ นั่งลุ้นมาตั้งนาน หมุนจะครบร้อยอยู่แล้ว เออ เพิ่งจะได้ อ่ะ โอเค เรารอ เรารอมา เหลืออีกสิบกว่าหมุน ดูดีว่าเราจะได้เพิ่มไหม ยังไง อ่ะ รอดู หมดรอบนี้ก็พอแล้ว เออ โห โชคดีนะ ที่แบบว่าได้หมุนฟรีมา free spin มา ไม่งั้นนี่โห หมด อดกิน เพราะว่าข้างนอกไม่แตกเลย แตกแต่ข้างใน อืม อ่ะ โอเค จบไปแล้ว รอบหมุนครบหมดแล้วเนาะ อ่า โอเค วันนี้ยังไงเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆเรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้า ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนูน่าไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของนูน่าเนาะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย